ตอนโควิดน่ารู้ ดูอะไรอยู่อะ
ดูเกี่ยวกับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิดอยู่ แต่ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันน่ะ
นี่ไง ลงในแอปเป๋าตังดิ กดเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็จะเห็นโครงการไทยร่วมใจ
อืมแล้วขวัญลงทะเบียนฉีดวัคซีนหรือยังอ่ะ
เราฉีดครบหมดเรียบร้อยแล้ว ถ้าฟ้าจะลงทะเบียนอะนะ ก็กดเข้าไปที่แอป แล้วก็กดที่คำว่าลงทะเบียน แล้วก็ทำตามขั้นตอนเลย
แค่นี้ก็แปลว่าเสร็จแล้วเหรอ
ไหนขอดูหน่อย เสร็จแล้ว ง่ายปะ
ง่ายมาก เออ แล้วขวัญน่ะ เวลาไปฉีดวัคซีนต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ก็ไปถึงก็เอาบัตรประชาชนไปให้พี่เจ้าหน้าที่ แล้วก็วัดน้ำหนักส่วนสูง
ไม่ใช่ หมายถึงต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
อ๋อ ก็งดออกกำลังกายหนักๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ถ้ามีไข้ก็เลื่อนนัดออกไปก่อนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ก็ปฏิบัติตัวเหมือนตอนไปฉีดวัคซีนทั่วไปเลยใช่ปะ
ใช่ และที่สำคัญนะ ห้ามเครียด ทำได้ปะ
ทำได้
ดี ฟ้า ทำไมไม่ใส่แมส
ก็เราฉีดวัคซีนครบแล้วไม่ติดโควิดหรอก ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ได้ โรคอ่ะมันยังระบาดอยู่ วัคซีนก็แค่ลดการแพร่ระบาด ลดความรุนแรงของอาการป่วยจากโรค ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนครบแล้วจะไม่ติดเชื้อโควิดสักหน่อย
เราไม่เห็นรู้เลย
อะ ถ้ารู้แล้วอ่ะ ก็ใส่นะ ถ้ารู้แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบ New Normal เหมือนเดิมนะ
ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ กินอาหารปรุงสุก ไม่ใช้ของร่วมกับคนอื่น แต่ว่าตอนเนี้ย ขอรีบไปทำธุระก่อนนะรีบมาก
ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิด สร้างความปลอดภัยในชุมชนได้ง่ายๆ สาม step step ที่หนึ่ง clean พื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย กำจัดเชื้อ ขจัดภัยโควิด step ที่สอง สร้าง safe zone เขตปลอดภัย ห่างไกลโควิด step ที่สาม จัดหาเครื่องมือให้พอและพร้อมกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า U ทู T รวมพลังฉีดวัคซีน พิชิตภัยโควิดด้วยวัคซีน